เพิ่งจะเสร็จแล้วไปเลยอยากไป
ไว้กูอยากปาดคอคนว่ะ นี่คือความลับ
ฮะ
นี่คือความลับสุดยอด
เฮ้ยกูอยากได้ลูกโป่งมีลูกโป่งว่ากูถามจริงๆเลย
กดให้ไปแล้วนี่
ให้แล้วเหรอให้แล้วเหรอ
เออลองดูดิเสียงเป็นไง
เออไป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 กดหน่อยไปกดหน่อย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูเป็นกูอยากจะปาดปาดคนก่อน
เออ
หรือจะว่าชีวิต กดนะ
กดเลยกดเลย
อยู่ไหนกันทุกคน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงโดนใคร
เฮ้ยมันเสียงลูกโป่งนะ
อะไรนี่
อยู่ไหนกัน
อยู่ที่ท่าน้
อ่ะเดี๋ยวอะไรใครพูดลูกโป่งกูโดนลูกโป่งเหรอ
ฉันอยู่ธนาคาร
กูอยู่ตรงไหนตรงโรงงาน
ำเสียง
เฮ้ยไว้ลูกโป่งอะ
กูโดนลูกโป่งเหรอฮัลโหลช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เสียงมือ
ก็เห็นมึงเรียกร้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหว
ไปโดนใครทำไว้ล่ะ
น้อง
กด
ใครทำน้อง
กดไม่ได้มีหรอกแค่เอ่อ มีคนอยากลองลูกโป่งแหละ
แต่กูอยากบอกเลยนะว่ากูเดินผ่านทุกคนเลย
ขอ
กูกดชักคลิปว่ะ
ใช่
ขอข้ามแล้วกัน
กูเดินผ่านทุกคนเลยแต่อยากจะบอกว่าคนที่เดินผ่านมากสุดนั่นก็คือ
กูไง
ใช่
ใครวะ
รู้ป่ะ
ใครวะใครวะกูเดินผ่านใครวะใครวะใครวะ
ใช่เลย
เสียงก็เหี้ยเลย
ตัวสีดำๆอะใครวะ
มึงกดชักขีดเอาไว้
มึงค่ะ
เฮ้ยกูได้ของเล่นแล้วกูขอพูดหน่อยเถอะกูขอบคุณมากเลยคนที่ให้กูไม่รู้ว่าเขาให้ยังไงกูก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ไว้ก็
ตลก
สัตว์กูเกลียดเสียง
เออ
มันจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องรีบ เฮ้ยทุกคนเรายังอยู่กันอีกนาน
เสียงก็เหี้ยเลย
ความที่มึงอยากพูดแล้วนะ
มึงเสียงเหี้ยมากเลย
เฮ้ย กูกูไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะเว้ยกูอยากรู้มากเลยอ่ะ
เออเออ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
เฮ้ย
เสียงมึงกวนส้นตีนมากเลย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ อ่ะอ่ะชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คลิป
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เสียงแหลมอยู่เลย
<laughs>